โรงเรียนเวียงนครวิทยาคม ตั้งอยู่ที่ สองห้าสี่ หมู่ สี่ ตำบลหนองกุงธนสาร อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น บริหารงานโดย นายพัฒนาทบวงศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอิสราพร พรเพ็ง รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเก้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสาม คน โดยโรงเรียนเวียงนครวิทยาคม ได้ขับเคลื่อนการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการจัดการเรียนรู้ ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลากร ผู้บริหาร ผู้บริหารนำไปใช้ในการบริหารงาน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างเหมาะสม นำคณะครูไปศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน และภาคีเครือข่าย มีนวัตกรรมในการบริหารการศึกษาช้างน้าวโมเดล สืบสานการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ความยั่งยืน ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนทุกคน เข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา และศึกษาดูงาน เพื่อส่งเสริมการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติหน้าที่ ครูจัดการเรียนการสอนตามเนื้อหาสาระที่กำหนดไว้ในหลักสูตร สอดคล้องวิถีชีวิตของผู้เรียน นำความรู้ไปเผยแพร่ให้กับเครือข่ายได้ทราบถึงหลักการของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกระบวนการเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริง ทั้งในสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่ส่งเสริมและช่วยสร้างลักษณะนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง โดยได้รับความรู้จากการอบรมการถอดบทเรียน และการจัดการเรียนรู้ของครูทุกรายวิชา มีความสามารถในการเรียนรู้ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม เช่น การปลูกผัก การทำปุ๋ยหมัก การแปรรูปอาหาร เป็นต้น นักเรียนมีคุณลักษณะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน เช่น การมีวินัยการใช้จ่ายอย่างประหยัดและคุ้มค่า มีส่วนร่วมในการดูแลการใช้ประโยชน์จากสาธารณสมบัติของส่วนรวมอย่างคุ้มค่า มีอุปนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่น ไม่เบียดเบียน หรือสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น พัฒนาตนเองจนสามารถจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใน และภายนอกสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา เช่น สนับสนุนจัดหางบประมาณในการส่งเสริมสถานศึกษา สนับสนุนกิจกรรมการขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษา ด้านที่สอง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเวียงนครวิทยาคม มีอาคารสถานที่ที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน มีผู้รับผิดชอบการใช้ ปรับปรุง พัฒนา ดูแลรักษาอาคารสถานที่อย่างชัดเจน มีแผนการปฏิบัติงาน โครงการงบประมาณ มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา รวมถึงแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้โครงการต่างๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย เพื่อสร้างเสริมอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา และมีการจัดการอย่างพอเพียง มีวิทยากรรับผิดชอบฐานกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถอธิบายความหมายได้อย่างถูกต้อง และมีแผนการจัดการเรียนรู้ของแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างถูกต้องและชัดเจน มีการประเมินผลการใช้แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม และมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง ฐานการเรียนรู้มีสามฐานการเรียนรู้ได้แก่ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้สวนเกษตรพอเพียง สอง ฐานการเรียนรู้อาชีวนวัตวิถี สาม ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะ ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้รับการประกาศเป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกระบวนการเรียนการสอนและการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเกียรติประวัติของสถานศึกษา เป็นแบบอย่างให้แก่ชุมชนและท้องถิ่น ได้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินกิจกรรมอันเกิดประโยชน์ต่อชุมชน สังคม ประเทศชาติ อาทิเช่น มีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ทำให้ชุมชนให้ความไว้วางใจ ให้การสนับสนุนส่งเสริม และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาระหว่างโรงเรียนเวียงนครวิทยาคม และโรงเรียนจตุรมิตรวิทยาคาร ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัด และหรือหน่วยงานภายนอก มีการศึกษาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากภายนอก รวมถึงมีการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก และมีการทำข้อตกลงกับสถานศึกษาต่างๆ เกี่ยวกับการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการสร้างภาคีเครือข่ายเพื่อความร่วมมือในด้านต่างๆ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนเวียงนครวิทยาคม ได้เป็นแหล่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับผู้เรียน ชุมชน และสังคม เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมและสถาบันชาติ อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต